สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเที่ยวชมวัดสวยวัดล้านนาไหว้จ๊างซาวเล็บที่วัดท่านาง ตำบลล้อมแรด อำเภอเถิน จังหวัดลำปางกันค่ะ ในวัดท่านางแห่งนี้นะคะ เป็นวัดที่เก่าแก่และมีความสวยงามและโดดเด่นในแบบฉบับของสถาปัตยกรรมล้านนา และสายมูห้ามพลาดเลยนะคะ เราจะพาทุกท่านไปสักการะไหว้จ๊างซาวเล็บ เพื่อขอพร ขอโชค ขอลาภกันค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้จักเส้นทางไปวัดท่านางกันก่อนเลยนะคะ การเดินทางมาวัดนี้นะคะ เมื่อเรามาถึงอำเภอเถินตรงเส้นสายเอเชีย หรือถนนพหลโยธิน ให้เลี้ยวซ้ายเข้ามาทางถนนที่เข้าไปตัวอำเภอเลยนะคะ ใช้เวลาประมาณ 1 กิโลเมตรค่ะ เดินทางไปจนสุดจนถึงตัวอำเภอ แล้วมองไปทางซ้ายอยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ ก็จะเห็นวัดท่านาง อยู่สูงโดดเด่นสวยงดงามมากๆค่ะ ซึ่งวัดท่านางนะคะ จะติดกับที่ว่าการอำเภอเก่า ตรงกันข้ามเป็นตลาดสด ผู้คนพลุกพล่านมาจับจ่ายซื้อของตลอดทุกวันค่ะ
ขอเจริญสุข อาตมาภาพ พระครูวัชรเขมาจารย์ เจ้าอาวาสวัดท่านาง วัดท่านางตั้งอยู่เลขที่ 388 หมู่ 3 บ้านท่านาง อำเภอเถิน จังหวัดลำปาง วัดท่านางสร้างเมื่อปี พ.ศ. 2370 โดยมีพระชัยลังกาเป็นเจ้าอาวาสรูปแรก และเป็นเจ้าตำหนักผู้สร้างวัด ดั้งเดิมวัดท่านางตั้งอยู่ที่อำเภอเก่า เกิดน้ำท่วมเป็นประจำทุกปี หลังจากนั้นได้ขอย้ายมาอยู่ที่ม่อนดอย ซึ่งเป็นพื้นที่ระดับสูงกว่าแม่น้ำวังในสมัยนั้น จึงทำการสร้างวัดท่านางขึ้นมาใหม่ จนถึงปัจจุบันนี้
ในภาษาเหนือ จ๊างก็คือช้าง ซาวก็คือ 20 รวมกันสามคำคือช้าง 20 เล็บนั่นเองค่ะ จ๊างซาวเล็บตามประวัติที่บันทึกไว้ชื่อ ช้างปู่ใจ ซาวเล็บ เป็นช้างพลายตัวผู้ มีรูปร่างสูงใหญ่ งางอนสง่างามมาก และมีลักษณะพิเศษกว่าช้างทั่วไปก็คือ เท้าแต่ละข้างมี 5 เล็บ รวมเป็น 20 เล็บ ซึ่งต่างจากช้างทั่วไปที่มีข้างละ 4 เล็บ รวมเป็น 16 เล็บเท่านั้น ช้างเชือกนี้เป็นช้างแสนรู้ มีความเก่งกล้าสามารถ ยามออกศึกสงครามจะต้องนำหน้าเป็นแม่ทัพ และได้รับชัยชนะทุกครั้ง และเป็นช้างที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านนับถือศรัทธา เชื่อว่าสามารถดลบันดาลให้บ้านเมืองอยู่เย็นเป็นสุข นิยมด้านขอโชคลาภกันค่ะ
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.